สวัสดีค่ะ จิบไปคุยไปกับกาแฟเด่นชัยนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาสายมูนะคะ วันนี้เราจะมาบอกเล่าเรื่องราวของพระอรหันต์องค์หนึ่งที่ตามตำนานเชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่ คือพระอุปคุตนะคะ อันนี้นะคะลูกศิษย์ท่านนะคะ พระอุปคุตนะคะขึ้นบนหน้าจอนะคะค่ะ แล้วก็นกเองก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระอุปคุตมาฝากด้วย แต่ไว้ไว้คลิปสองนะคะ เรื่องในคลิปนี้เราอยากจะคุยกันเรื่องประวัติของท่านว่าเป็นมายังไงนะคะ
ประวัติประวัติครับ ใช่
ท่านเกิดเมื่อไหร่นะคะ
อ่า อ่า
ขอให้คุณโจคุยให้ฟังเลยค่ะ
ครับพระอุปคุตเนี่ย ตามความเชื่อของของเราของพวกเราเนี่ยเชื่อว่าท่านยังมีชีวิตอยู่นะเพราะว่า มีคนมีประสบการณ์หลายๆคนนะเชื่อเห็นท่าน
ค่ะ
เห็นท่านคือท่านเป็นพระอรหันต์ที่ อยู่เกิดอยู่ในช่วง ประมาณพศสองร้อย
อืม
สองร้อยถึงสามร้อย
หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานสองร้อยปี
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะก็คือในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช
อืม
เนาะ
ค่ะ
ก็ <coughs> ท่านเนี่ยเป็นบุตรของเป็นลูกของเศรษฐี
อืม
นะตอนที่ท่านเกิดเนี่ยพ่อก็ไปบนไปบนไว้ไปขอไว้ว่าถ้ามีลูกชายเนี่ยจะให้บวช
อ๋อ
อ่าก็ได้ลูกชายมาก็คือท่านพระอุปคุต อ่าคุณพ่อก็เลยให้บวช นะพอบวชแล้วท่านก็บำเพ็ญ
อืม
กรรมฐานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทีนี้ท่านพอสำเร็จแล้วเนี่ยท่านก็ ไปอยู่ที่สะดือทะเล
อืม
นะสะดือทะเล สะดือทะเลเนี่ยตามความเชื่อของของคนของคนไทยของคนพม่าคนมอญคนทางทางอ่าอ่าใช่ใช่ก็จะเชื่อว่าอยู่แถวแถวพม่า
ยูนานจีนตอนใต้ อืม
อยู่แถวแถวประเทศพม่าเพราะฉะนั้นคนพม่าคนมอญคน จีนตอนใต้
นับถือ
คนอีสานคนไทยเราเนี่ยก็จะนับถือพระอุปคุตเนาะอย่างที่เราเห็นว่ามีประเพณี
อ่า
ตักบาตรพระอุปคุตอะไรต่างๆเนี่ย
ตักบาตรเที่ยงคืน
ใช่ใช่ใช่ก็จะนับถือมากเนาะด้วยความที่ว่าเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์
อ่า อืม
มีฤทธิ์ยังไง ตามประวัติเนี่ยคือท่านปราบมารได้ปราบพญามารได้
พญามารอ่า
นะมารไม่ธรรมดานะพญามาร
อ่าเป็นเจ้าแห่งมารด้ว่ย
มารหัวหน้า ใช ใช่หัวหน้ามารนะไม่ใช่มารตัวเล็กๆอ่าแล้วก็บอกว่ามารพญามารตนเนี้ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นพญามาร องค์คนเดียวกับที่ผจญกับพระพุทธเจ้า
อ
ตอนืที่พระพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้อ่ะ
ม เป็นมารที่ก่อกวน
ใช่ก่อกวนจะมามาขัดขวางไม่ให้พระพุทธเจ้าตรัสรู้
ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังอยู่
ใช่ คนเดียวกัน
อืม อืม
เนาะแต่ว่า พญามารตัวนี้เป็นเทวดา ชั้นที่หก เรียกว่าพญาสุรัสวดีมาร
อืม
อันนี้เดี๋ยวเราไว้เล่าอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ประวัติก็คือว่า พอพระอุปคุตท่านสำเร็จแล้วท่านก็ไปจำพรรษาอยู่ที่สะดือทะเล
เออ
เนาะทีนี้ ในช่วงนั้นเนี่ยพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยท่าน ก็ก่อสร้างพระมหาเจดีย์ทั่วอินเดียเลย
แปดหมื่นสี่พัน
ใช่
องค์
ใช่
อืม
พอเสร็จปั๊บแล้วเนี่ยก็จะทำการพิธีเฉลิมฉลอง เนาะก็เลยจัดงานจะจัดงานฉลองเจ็ด เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันโหยาวนานมาก
อืม ยาวนาน
ฉลองใหญ่ทั้งประเทศ
นั่นสิ
เนาะ
ต้องมี
แล้วก็ท่านก็พระเจ้าอโศกก็กลัวว่าจะมีมารมามาขัดขวางมาทำลายพิธี
ทำลายพิธี อืม
ไม่ให้สำเร็จไปได้ราบรื่น
อือฮึ
เนาะก็เลยไปปรึกษาพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระว่า
อืม
จะทำยังไงจะหาคนหาพระที่เก่งๆมาช่วยปกป้องคุ้มครอง ขจัดเพศภัยอย่างเงี้ย พระเถระก็เลยแนะนำว่าให้ไปนิมนต์พระอุปคุตสิเพราะว่าพระอุปคุตเนี่ยท่านมี
อยู่ไหน
ท่านมีฤทธิ์
<laughs> อยู่ไหนล่ะ
เออก็ พระเจ้าอโศกก็บอกอยู่ไหนล่ะท่านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
อ่าอยู่สะดือทะเลจะลงไปยังไง
เออก็เลยแบบอ้าวก็เอายังไงดีอ่ะใช่ไหมก็
อ่า จะเชิญยังไง
จะไปนิมนต์ขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหม
อ่า อ่า
สะดือทะเลอยู่ไหนก็ยังไม่มีใครรู้
<laughs>
<laughs> ก็เลยอ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ไปเอาไปนิมนต์พระอีกสององค์มาสององค์นี้เหาะได้
มีอิทธิฤทธิ์
อ่า
อ่า
ดำดินได้มางั้นแต่ไม่เก่งเท่าอุปคุตนะ เท่าอุปคุตนะแต่ว่าก็เก่งเหมือนกัน
อืม ไปเชิญท่านได้
ไปนิมนต์
อ่า
อ่าไปนิมนต์มาว่างั้นเออก็
ไปนิมนต์ท่านได้
พระเถระทั้งสององค์เนี่ยก็ใช้อภิญญา
อืม
ดำลงไปเลยนะเรียกว่าระเบิดน้ำจุดเทียนระเบิดน้ำลงไปใต้ทะเลลึกเนาะไปหาพระอุปคุตทีนี้พระอุปคุตเนี่ยท่านจำพรรษาอยู่ที่ใต้ทะเลสะดือทะเลเนี่ย
อืม
ท่านก็มีอิทธิฤทธิ์สูงก็อยู่ตรงนั้นได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีใครทำอะไรท่านได้หรอกตรงนั้นนะ พระเถระทั้งสององค์ก็บอกนิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นไปช่วย นะไปช่วยหน่อยเพราะว่ามารเนี่ยมันจ้องอยู่ใช่ไหม
อ่า
เออก็ พระอุปคุตก็รับปาก เนาะก็บอกว่าท่านขึ้นไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวอาตมาตามขึ้นไปเนาะ
เดี๋ยวจะตามขึ้นไป อืม
ก็สององค์ก็ขึ้นมาพอท่านก็ตามขึ้นมาด้วย ทีนี้พอมาเข้าเฝ้าพระเจ้าอโศกเนี่ย พระเจ้าอโศกก็ทอดพระเนตรเอ๊ะทำไมรูปร่าง <laughs> พระอุปคุต
บอบบาง
ใช่แบบเอ้ยดูแล้วแบบ
จะสู้มารไหวไหมเนี่ย
เออ ผอมๆอะไรอย่างเงี้ยตัวก็ไม่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบนึกในใจว่า
อ่า
จะไหวไหมน่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
เออ ก็เลยทดลองไงก็ทดลองทำไงก็ปล่อยช้างมาเลย
ช้างตกมัน
โอ้ใช่ไหมไม่ใช่ตัวเล็กๆพญาช้างตกมัน
อ่าช้างพญาช้างอีก อ่า
วิ่งเข้ามาเลยนะ
ทดสอบ
เออ พระอุปคุตก็ ใช้อภิญญาจิตสะกด
ช้าง
ใช่ ช้างนี่วิ่งมานี่หยุดกึกเลยตัวแข็งเลย
เป็นหินเลย
ประมาณนั้น
อ่า
เอ่อเท่านั้นแหละพระ
พระเจ้าอโศก
พระเจ้าอโศกก็กราบเลยลงมากราบเลยขอขมาเลยใช่
กราบขอขมาเลยทันทีอ่า
แล้วก็ ยอมรับนับถือเคารพ
อืม
อย่างมากเลยนะก็ก็เลยนิมนต์ว่าท่านช่วยมาเหมือนกับว่ามาดูแล
อืม
พระคุณเจ้ามาช่วยดูแลด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากเรื่องการดูแลใช่ไหม ทีนี้ก็จัดงานเฉลิมฉลองไปเรื่อยๆทีนี้พญามารก็มาแล้วคราวนี้
มาจริง
<laughs> มา
มาตามไม่ได้รับคำเชิญ
มา มา มาจริงไม่ใช่มาไม่ใช่ล้อเล่นนะมาจริงเออ
ไม่ได้เชิญแต่มาเอง
เพราะว่าเป็นหน้าที่ของมาร
เอ่อต้องขัดขวางอย่างเงี้ย
ใช่มันต้องขัดขวางเนี่ยคนที่มีอุปสรรคในชีวิตเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของมาร
อ๋อ
ถ้ามารไม่ทำหน้าที่ก็ไม่ใช่มาร ใช่ไหมมารต้องทำหน้าที่
บารมีจึงเกิดใช่ไหม
มารไม่มีบารมีไม่เกิด
อ่า
ว่าอย่างนั้นนะ
อืม
นี่ก็เหมือนกันนะพระอุปคุตเนี่ยกับพญามารเนี่ยก็ต้องมาเจอกันแหละคราวนี้นะ
อ่างานใหญ่ด้วย
งานใหญ่ทีนี้
อ่า
พญามารมาก็มาเลยตอนแรกก็มาเป็นดินฟ้าอากาศวิปริตเลยเนี่ยฝนตกฟ้าร้องฟ้าแลบแปบปับแปบปับคือแบบ จะใช่
พลังลม ใช้พลังลม
พระอุปคุตท่านก็รู้แล้วท่านก็เข้าฌานใช่ไหม
อืม
เข้าฌานใช้อภิญญาจิต ใช้อิทธิฤทธิ์สะกด พญามารก็แพ้ไปรอบหนึ่งแล้ว ทำอะไรไม่ได้ทีนี้มาใหม่คราวนี้เนรมิตให้เป็น
อืม ทำอะไร
เอ่อเป็นเอ่อเป็นไฟ
ไฟ อืม
อ่าเป็นไฟพายุเพลิงมาโหมกระหน่ำมาเหมือนกับไฟไหม้ป่าเงี้ยคือมาแบบบู๊อะไรอย่างเงี้ยนะเออจะมาทำลายพิธีต่างๆเนี่ย
อืม
ก็พระอุปคุตใช้อิทธิฤทธิ์ดับไฟอีก
อื
อ่าจบไปอีกอย่างหนึ่งคราวนี้มาเป็นฝนกรดใช่ไหมทำเป็นฝนแบบเหมือนกับเหมือนกับน้ำกรดอะฝนตกลงมาถ้าถูกใครนี่ก็คือแบบละลายอะ
ม เออ ละลาย
ใช่
อืม
พระเถระก็ ใช้อภิญญาสมาบัติใช้พลังจิตใช้อิทธิฤทธิ์
อืม
ทำให้ฝนตรงนี้กลายเป็นแบบว่าไม่ไม่ทำอันตรายคนได้ นะ
อืม
ก็จัดการไปหลายอย่างสองสามอย่างจนแบบหมดฤทธิ์ตรงนั้นแล้วทีนี้พญามารก็ยังไม่ยอม จะเอาให้ได้
อืม
ขึ้นชื่อว่ามารไม่มียอมใครง่ายๆนะ <laughs> นะ
ถึงที่สุดถึงที่สุด
ขึ้นชื่อว่ามารต้องเอาให้ถึงที่สุดนะ
เอาให้หมดฤทธิ์กัน
เป็นตายไปข้างจริงเออนะทีนี้ก็เอาไงก็แปลงร่างเป็นยักษ์
เออ
นะยักษ์ใหญ่ยักษ์แบบ
อืม
ตึกตึกสิบชั้นเป็นภูเขาเลยตัวเท่าภูเขาอะไรเงี้ยถือกระบองมาเลยจะมาฟาดใช่ไหมฟาดลงฟาดพระพระพระอุปคุตอ่า
สูงใหญ่ อ่า อืม พระอุปคุตอืม
ก็พระอุปคุตก็ เข้าสมาธิ มาแล้วก็ ใช้คาถาเสกใช่ไหมเสกหมาเน่า
สิ อืมหมาเน่า
สุนัขเน่า <laughs> หมาเน่า ไปติดคออยู่ที่ผูกที่คอพญายักษ์พญามารอ่ะ
สู้ได้เหรอ อ่า
อ่าแล้วหมาเน่านี่ก็ไม่เน่าธรรมดา เน่าแบบว่าเน่าเฟะเน่าเฟะเคยเห็นหมาเน่าไหม
เออเน่าเน่ายังไง
เออเน่าอืดๆเน่าแบบมีน้ำเหลืองไหล
เออ
มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นแมงวันตอมหึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโหรุนแรงใช่ไหม
เหม็นพิสดาร <laughs> เหม็นพิสดารไปไกลหลายโยชน์เออเนี่ยก็ผูกติดคอพญามารใช่ไหม ทีนี้พญามารเนี่ย ก็ความเป็นพญามารก็เก่งเหมือนกันใช่ไหมก็พยายามจะแกะพยายามใช้ฤทธิ์ดับกลิ่นดับอะไรเนี่ย ก็ไม่ได้ไม่สำเร็จก็ยังเหม็นอยู่นั่นแหละเที่ยว
เพราะอะไร
ก็เป็นเป็นคำอธิษฐานจิตของ พระอุปคุต
อ๋อ
ท่านเป็นพระอรหันต์เนาะแล้วก็มีฤทธิ์เยอะมีฤทธิ์มากท่านก็อธิษฐานให้ว่าพรหมเทพหรือใครก็ได้
ไม่สามารถ
ไม่สามารถจะแกะ หมาเน่านี้ออกได้
เออ
นอกจากตัวท่านเอง
นอกจากท่านเออ
พญามารก็คราวนี้ก็
ขอร้อง
ไปขอให้พระอินทร์ก็ไม่ทำช่วยไม่ได้ขึ้นไปถึงพระพรหมก็ช่วยไม่ได้
อืม
ท่านพระพรหมก็บอกว่าช่วยไม่ได้หรอก
ต้องกลับไปหา
ต้องไปหาพระเถระ
อุปคุตอย่างเดีย่วเออ
ใช ใช่ต้องไปหาพระเถระอย่างเดียวไม่งั้นก็ แก้ไม่ได้
อืม
อ้าวทีนี้
ยอมไหม
พญามารก็เริ่มแบบทำไงดีล่ะไปทั่วจักรวาลแล้วไม่มีใครช่วย ก็ เอาวะยังไงก็ต้องยอมละใช่ไหมมันสุดท้ายแล้วมันมันทำอะไรไม่ได้ก็ถ้าจะอยู่อย่างนี้ก็จะยังไงล่ะใช่ไหม
อืม เหม็น
เออเหม็นก็สุดท้ายก็ตัดสินใจมาคุกเข่าใช่ไหมขอขมา
พระอุปคุต
พระอุปคุต
อืม
บอกว่าผมยอมแล้ว ก็ท่านช่วยแก้ให้หน่อย จะไม่ทำลายพิธีแล้ว
อืม
อย่างเงี้ย พระอุปคุตก็ แน่ใจนะว่าจะ <laughs> ไม่อาละวาด ยืนยัน
อืม
คำสัตย์เนาะคำมั่นสัจจะ
อืม
พญามารก็ ยอมครับใช่ไหม
อืม
ทีนี้พระอุปคุตท่านก็บอกว่า ท่านก็ จะแก้ให้นะแต่ว่าท่านอยากจะให้พญามารเนี่ยช่วยอะไรหน่อย
อืม อืม
พญามารก็บอกว่าช่วยอะไรครับใช่ไหมพระอุปคุตก็บอกว่า ช่วยเนรมิตตัวเนี่ยให้เป็นพระพุทธเจ้าหน่อยเพราะว่าท่านน่ะเกิด
ไม่เคยเห็น
ใช่เกิดหลังพุทธเจ้าก็ไม่เคยเห็นตัวจริงๆก็อยากจะเห็นพระรูปพระโฉมว่าเป็นยังไง
อืม
ใช่ไหมพญามารก็โอ้ง่ายมากเลยเพราะว่า
มีอยู่อายุยาวนาน
<laughs> เออเพราะว่าอยู่มาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าอยู่แล้วใช่ไหมก็บอกได้ครับ
อ่า
แต่ว่ามีข้อแม้ว่าถ้าผมแปลงแล้วเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยท่านอย่ากราบนะมันจะเป็นบาปกับผมว่างั้นนะ
อ่า
พระคุณเจ้าก็บอกอ่าได้ได้ได้อาตมาไม่กราบหรอกว่างั้น
อืมอืม
พอ พญามารแปลงร่างเป็นพระพุทธเจ้าปุ๊บมีพระฉัพพรรณรังสีเปล่งประกายอยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์เท่านั้นแหละ
เปล่งประกาย โอ
โอ้โห้ พญามารก้มลงเอ้ยไม่ใช่พระอุปคุต
พระอุปคุตก้มลงกราบ
ก้มลงกราบทันทีเลย
อ่า
พญามารก็ตกใจใช่ไหมล่ะก็กลับแปลงกลับคืนมาก็บอกว่าอ้าวพระคุณเจ้าทำไมอย่างนั้นล่ะ
อ่า
ผมเนรมิตให้ท่านก็บอกกันแล้วไงว่าไม่ให้กราบ
ตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริง
เออ อ่าเนาะก็พระเถระก็ปราบมารนี่แหละที่เรียกว่าพระอุปคุตปราบมาร
อืม
เนี่ยที่เราเห็นที่เราได้ยินเรื่องตำนานหรือว่าเวลาที่เขาจะพูดถึงว่าท่านมีอิทธิฤทธิ์
อืม ค่ะ
สูง
อืม
เยอะดลบันดาลเนี่ยก็คือเนี่ย ตรงนี้ท่านสามารถจะเอาชนะพญามารได้
อืม
แล้วก็ เมื่อท่านทำเอาชนะพญามารได้แล้วเนี่ย การจัดงานการจัดงานของพระเจ้าอโศกมหาราชก็สำเร็จด้วยดี
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า พระเจ้าอโศกเนี่ยท่านจะเป็นผู้ที่ส่งพระ ไปประกาศพระศาสนาอย่างที่ต่างๆโดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ย
อืม อืม
พระเจ้าอโศกก็ส่งพระ
คนมา
ส่งพระเถระมาประกาศหรือมาเผยแผ่เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพระอุปคุตก็เกี่ยวข้องใช่ไหมเกี่ยวข้องเพราะว่ามีส่วนที่จะทำให้พิธีนั้นสำเร็จแล้วก็เป็นผลให้กับต่อมาก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยก็ส่ง
ภาษา อืม
พระเถระมาเผยแผ่พระศาสนาที่ประเทศไทยเรา
อันนี้เป็นปณิธานของ พระอุปคุตด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่เพราะว่าท่านเนี่ย มีตั้งปณิธานว่าท่านจะมีอายุยืนยาวไปเป็นกัปเลย
อืม
อ่าแล้วก็เป็นบางคนบางทีเนี่ย จะเห็น จะเห็นจะเห็นท่านปรากฏตัว
อืม อ่า
ในรูปเป็นสมณเณรบ้างอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาโปรดญาติโยมเพราะว่าด้วยปณิธานของท่านว่าท่านเนี่ยจะอยู่ไปอย่างยาวนาน
อืม
เนาะซึ่งการที่ใครจะเห็นอะไรยังไงหรือว่าจะบูชายังไงเดี๋ยวให้คุณนกว่าไง
เอออันนี้นะคะพระอุปคุตนะคะอันนี้อยู่ที่วัดภูหายหลงค่ะนกไปถ่ายมาเพราะว่านกได้เห็นท่าน นะคะในนิมิตนะคะแต่ว่าเดี๋ยวในตอนหน้าเนี่ยมีใครได้เจอท่านบ้างหรือว่าได้เห็นบ้างนะคะเราจะมาคุยกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะติดตาม คลิปของเราได้ทุกๆคลิปเลยนะคะมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังมากเลยนะคะค่ะแล้ววันนี้ก็ขอฝากกาแฟเด่นชัยนะคะเรามีแฟรนไชส์มีเมล็ดกาแฟนะคะทางออนไลน์ทางเว็บไซต์นะคะแล้วก็ทาง ไลน์และทาง Facebook ติดตามได้ทุกช่องทางนะคะกาแฟเด่นชัยคาเฟ่ค่ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ